ดูนอน <laughs> เอางั้นเลยเหรอลูก ฮะ สบายไปไหมอ่ะ ฮะสบายไปไหม เป็นไงล่ะเท่ปะล่ะโอ้ฉีดน้ำเข้าฉีดน้ำเข้า อยู่ในห่วงยางเลยนะ ฮะเย็นชื่นใจเลยนะ ชอบเปล่า
ชอบไหม
<laughs>
โอ้โห
วิ่งได้ลูกวิ่งได้
นี่มันลูกโป่งเหรอ วิ่งออกไหม
โอ้โห
อันนี้แม่งคุ้มกว่าสระอีก
อย่าฉีดใส่เก๋นะ <laughs> เอาแกล้งเหรอแกล้งเหรอ แกล้งเหรอ ปียา
ชอบไหม
<laughs>
ชอบไหม สิ
เก่งลูกตูดเก่งลูกตูด อ่าไปลุยยายเลย
อย่าเข้าไปอยู่นะ อยากจะเล่นน้ำพุ
เอายายยายยายฉีดยาย
ฉีดให้โดนยายสิ โอ๊ยเอาลง
ฉีดสู้ยายเร็วสู้ยายเร็วสู้ยายเร็ว สู้เลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ฉีดแรงๆฉีดให้ลงยายสิ
ยายโดนเต็มเบ้าตาเลย
ฉีดให้เปียกกูฉีดยาให้เปียก
ยายแกล้งยายแกล้ง บอกยายมาสู้มามาสู้มา เป็นไงเป็นไง ฉีดเข้ากูฉีดเข้า
ฉีดสิฉีดสิฉีดยาย
ฉีดเข้า ยายสู้ไม่ได้แล้ว เวลาเอาคืนของเรามาถึงแล้ว
ตายแม่งเลย
<laughs>
หัวบางเนี่ยหัวหลิม พอยัง No
No
No คืออะไร
เข้าเอาตา
โอ้โห
โอ้ยใครชอบเพมเพิร์ดอะ
แอมเบอร์มันแล้วใส่เกงกัน
เดี๋ยวใส่เจาะก่อนใส่เจงก่อน
ดูเหี่ยวเหี่ยวอ่ะ แม่ไปเคลียร์ก่อนนะแม่จะลงแดง
แม่เป็นลำยอง
โอ้โห
นะแม่กุ๊กเนาะ
มันคุ้มจริงๆเลยว่ะ
ดูท่า
ทำไมหน้าเป็นงั้นนะ
สบายเกินใครอะ
จริงดูมันทำหน้า